สติให้มาวัด วัดเบิร์นออกมาเมนเมนตอกส้นมาจังหวะนี้ ยังไงโบดโบดยิง
ฮะมีวัดมีเมนมีโบสถ์ จะครบแล้วนะ
มาไม่ได้แปดให้มา ซาร่า โอ้
พอแล้ว
หัวละ โอ้โหเนต้าควายมาไปเกมเอนดี้ยิง ติดเซฟผู้สาวตู
โอ้นี่ครับ ส่งอย่างนี้หน่วยก้านอย่างนี้น่าจะเป็นทหารแน่นอนครับ
ศูนย์ ยิงด้วยซ้ายเนต้าอุ้มบอลชนเสาครับโอ้โห
ลงมานี่แข็งแกร่งเลยครับ
นี่ครับ
อะไรครับ ฝนมาก็เรื่องของฝนนี่ครับอาจารย์
ผลมานะฮะ
ผมอยู่ในร่มไม่เปียก
เอามันเอานี่ลงได้ไหมเหรอบางส่วน
เราได้เอาได้ครับเราได้
ตอนนี้ตัวฝนตกก็ถ่ายวิดีโอได้เลย
ได้ครับ
ลงมา นี่ครับผมเซนเตอร์จากโอสถสภาครับผมไว้
เอ็มร้อยห้าสิบครับ เอโซสุดสภาครับความสูงครับ
ถูกป่ะโอ้โหนี่มิเกลดี้อยากได้ ต่อมาอารอนแลมซี่ แลมซี่ขึ้นหลังมา โชจิมุยะ ออกซ้าย
โอ้ยนี่ได้นักพากย์ใหม่ครับสวัสดีครับโค้ชเตี้ยครับ สะสมพบปะสังสรรค์
ยาวไปฮะ มา เขากลางมา คิริล่าคืน ในสนามนี่ทีมกล้วยแข็งไม่มีใครเสื้อเหมือนกันสักคนเลยนะ
เป็นทีมที่บอกว่ารวมรวมรวมเพื่อนๆกันมาครับ
โอ้โห รวมนักเตะจากแต่ละทีมมาครับโอ้โห
ถูกต้องครับคนที่เสื้อเหมือนจะส่วนมาส่วนใหญ่จะไม่ได้ลง
นะฮะดอร์ทมุนด์ยืนกันเต็มเลยครับสมเรื่องของเรา
ส่งไม่ผิดแน่นอนครับ ส่งไม่ผิดแน่นอนครับเพราะว่าเสื้อดอร์ทมุนด์นี่ยืนข้างนอกเกือบหมดครับ
แรมซี่มาอิเนต้าทำซี่กับแรมซี่ไม่ดีครับโอ้โห
ข้างในนี่ไม่มีดอร์ทมุนด์สักคนครับ
โอ้โหมียูเวนตุส อาร์เซนอลนะโอ้โหบาร์ซ่าก็มี เสื้อทองเมืองทองก็มีนะฮะ
โทนกล้วยจริงๆครับกล้วยแข็งสีเหลืองเดียวครับ
กล้วยแข็งยังพูดชัดๆนะครับเดี๋ยวพูดเร็วนะฮะ บางบอลอยู่ ดักได้ครับโอ้โหไม่ผ่านเจ้าตีครับเจ้าตีนี่เป็น สไตล์การเล่นคล้ายๆเมสซี่นะแต่ว่ามันเล่นแบ็คครับ
ใช่ครับสไตล์ไคเมสซี่ครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะตัวเตี้ยครับ
ต้องใช้คำว่าตัวเล็กดีกว่าครับสุภาพกว่าครับ ยิงไกลอืมไปดักบอลแทนเพื่อน
โอ้โหแล้วเกี่ยวครับลูกนี้ให้ได้เปรียบครับในต่อไปครับ
ให้มาหมายเลขแปดของอาจารย์นนท์อาจารย์นนท์เข้ากลางไม่ดีครับคิดิล่าดักได้ ยังได้ทีหนึ่งเจ้าบอล บอลล็อกตรงนี้ไม่ผ่านโอ้โหสุดนะ กองหลังคนนี้ค่อนข้างที่จะวิ่ง อึดทีเดียวนะคุณแป๊บใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
วางๆนี่ต้องพาไปตรวจโดมจริงครับ ไม่รู้ว่าโดนตัวไหนมาครับ
บอลโดนตัวกระปิมาแน่ครับบอลซ้ายลูกนี้โอ้โหติดติดกองหลังบอลสี่อีกแล้วครับแม่ โอ้โหนี่เขาดักบอลดีจริงๆฮะ
ประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งครับคู่ที่สามคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านบ้านกองบองท้าเจอด้านเสือน้อยครับบ้านกองบองท้าเจอด้านเสือน้อยครับมาถึงสนามแล้วเป็นเครื่องจัดการให้เรียบร้อยครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ คู่นี้นี่หมดครึ่งแรกไปแล้วครับครึ่งหลังนี่เริ่มอยู่ครับ
เอ๊ะ ไอ้กองรองเท้านี่บ้าน เสื้อสีดำเหมือนเสือน้อยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เตรียมเอี้ยมมาเลยนะฮะ มา แรมซี่ ให้มาเคดิล่าข้ามหลอกเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดของอาจารย์นนท์จับบอลยาวไปหน่อยครับให้มาแดนกลางครับนี่โอ้โหเมื่อกี้ยิงขึ้นสนามสวยๆเลยใช่ไหมฮะ สุด คุณจะขาดเลยครับ เสลดติดคอครับ
ถูกทุ่มขึ้นมาครับของทางด้านอาจารย์นนท์ทุ่มให้ทางด้านวัช วัชเข้ากลางมาที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดผิวหลบมาหนึ่งให้มายัดหมายเลขเจ็ดแต่บอลยาวไปหน่อยครับบอลเราข้ามไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านกล้วยแข็ง
กล้วยแข็งนะฮะ
ไม่แข็งก็ร้องไห้สิครับ มาที่กล้วยแข็งครับ หมายเลขยี่สิบลองยิงยัดลูกนี้ยังโดนสกัดทิ้งครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านกล้วยแข็งอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขเก้า ทุ่มมาให้มาที่อินเนสตา
ตัวนี้หัวกะทิจากบาร์เซโลนาก็มานะฮะ
ใช่ครับ เอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้โห ออกมายูเวนตุสจับบอลไม่ดีครับ
ขอประทานอภัยครับเราไม่รู้ชื่อทางด้านทีมกล้วยแข็งครับเราต้องพากเป็นอย่างอื่นไปก่อนครับเอาแล้วลองลงมาสวย
เอา หมายเลขเจ็ดซ้ายลูกนี้ยิงติดโอ้โหโบสิบสี่อีกแล้ว
โอ้โหแล้วเวลาโดนยิงไม่เป็นอะไรครับแล้วเคลียร์เลยครับ
ครับ นี่ครับซ้ายยิงหนักครับเบอร์เจ็ดของอาจารย์นนท์
เล่นดีครับหมายเลขเจ็ดนี่ ต้องบอกว่า ค่อนข้างนิ่งครับเกินไวครับ เอาลูกนี้โอ้โหดังฟึดครับได้เลยในมุมครับมันมีเสียงครับขนาดผมยังได้ยินครับ
นี่ถ้าเดา
ระวังกันด้วยครับจังหวะยิงครับ
โอ้เสียงอาจจะแปลกๆนะผมไม่สบายครับ
ดูเครื่องเสียงให้หน่อยครับดูเครื่องเสียงให้หน่อยครับ
ครับ ดีเจก๊อฟครับดูเครื่องเสียงด้วยครับเปิดเพลงหน่อยครับดีเจก๊อฟ
โอ้โห ดาวิดเดเคอาร์ครับยังปัดไว้ได้ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้เดกอาก็มานะฮะ
ทางสนามตะโกนบอกเอาหน่อยครับโอ้โหกล้วยแข็งนี่โดนพระสนามบุกครับตอนนี้
ตี เจ้าตีมาหมายเลขแปด ตีเข้าขวายิงตัวนี้ครับข้ามข้างไป เปิดเพลงอะไรครับเนี่ย
เปิดหนัง
ดูหนัง
พี่ก๊อฟสายคลิปครับ เอาให้มาลูกนี้โดนบีบจ่ายมาไม่ดีครับสิบเอ็ดทับในยิงลูกนี้ฉลับโอ้โห
โอ้
ไม่ตรงกรอบครับยังได้เตะมุมอยู่ครับทางด้านอาจารย์นนท์
เอ่อซุมล่างของกล้วยแข็งครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวอย่าเพิ่ง ถ้าไม่เปลี่ยนตัวอย่าเพิ่งออกมาเดินตรงนั้นนะฮะ ยิงฉลับมาเลยในข้ามคานครับ
เปลี่ยนตัวครับผมเปลี่ยนตัวครับคุณศิลป์
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เยี่ยม
กูพูดกับกูเหรอ
โอ้โหนี่ครับถอดอิเนียสต้าออกครับแล้วส่ง
เดี๋ยว
อาวาโรโมราต้าลงมาครับ นี่ถอดกองกลางเสริมกองหน้าเลยนะฮะ ยิงด้วยนี้ติดบล็อก
ระวังครับจังหวะนี้ระวังกันด้วยให้มามาแล้วครับปั๊มบอล
เจ้าบอล บอลด้วยขวาลูกก็เรียบร้อยสิครับ กองกลางจากธนพลครับ
ใช่ครับพาราดอนศรีชาพันธ์ครับเจ้าบอลครับยิงเข้าไปครับ
สามหนึ่งครับ หนีห่างไป
ฝนตกหนักป่ะอาม หนักป่ะ สุสวาประตูรับไม่ได้ครับ ต้องบอกกฎอีกข้อนึงครับถือบอลได้หกวิครับในกรอบเขตโทษครับผู้รักษาประตูครับ จานแก้วนับหกจานนับแปดเหรอ เอาแปดใช่ป่ะ
ฝนตกแล้วนะฮะ
เอาตามบอลใหญ่อาจารย์
ทุ่มมา ยิงด้วยขวาแล้วโอ้โหเซฟได้ครับผู้สาวตัวของอาจารย์นนท์ครับ
มันเหมือนฟุตซอลนะหกวิอ่ะ
โยนมา
ไม่รู้วันนั้นถือ
ให้เจ้าไข่เจ้าไข่ไม่ได้เล่นครับ
ผมถือบอลเกินอ่ะ ฝั่งผมเนี่ย
มาครับกล้วยแข็ง ทะลุมา จับบอลไม่ดีครับ
อาจารย์บอกว่าถือบอลได้แปดวิครับหลังประตูครับ
แปดวิฮะ
ครับ
ผู้สามประตูจับบอลได้แปดวินะฮะมาบอลได้เจ็ดของ อาจารย์นนท์ โอ้โห ให้มาไม่ดียังแย่งมาได้บอลได้เจ็ดก้มหน้าซ้ายแล้วครับ โอ้โห ฝนไม่เท่าไหร่ก็ยุงกัดดีจริงนะฮะ
เปลี่ยนตัวครับ เอาเปเล่ลงมาครับถอดอเล็กซิสออกไป
โอ้โหไปได้เลยฮะ
ใช่ครับใส่เสื้อบราซิลต้องเปเล่ครับ
โอ้ได้เขาฮักหรือเปล่าครับเบอร์เจ็ด ใช่ป่ะ เซนเตอร์ตัวเก่งเลยครับ
จ่ายมาไม่ดีครับ
หมายเลขสี่ของ กล้วยแข็งในทางบ้าทางบอลค่อนข้างดีเลยครับ
ทางบ้านเป็นไงครับ
ก็ยังดีเหมือนเดิมนะผมว่า ซ้าย กูจะดักบอลได้ครับโอ้โห และเคลียร์อย่างเดียวครับไม่สนใจครับ ดักได้หมายเลขสิบเอ็ด ใช่ป่ะหมายเลขแปดครับ กองกลางของ
บอลทั้งออกทั้งใบครับถ้าออกครึ่งใบนี่เราเรียกไม่ออกครับ
ใช่ครับ บอล บอลล็อกถึงไอมาตี โอ้นี่มีความเร็วมากครับ เป็นอะไรครับ
แฮนด์บอลครับ
ให้บอลนะครับ
จังหวะจะดักบอลครับแล้วไปโดนแขนของหมายเลขสิบสี่ครับได้แฮนด์บอลไปครับ
ผมก็ไปกินอะไรมาครับ สัญญาณมาตีหักข้อมาหมายเลขแปดขวาเต็มๆครับออกไปนู่นเลยครับ แล้วฝากผ้าด้วยผมปวดขี้ครับ
ไม่ต้องออกใหม่ก็ได้มั้ง ให้มาครับกล้วยแข็งมาที่หมายเลขสิบเอ็ดลูกนี้ไขว้มาไม่ดีครับโอ้โหเลยไปถึงผู้รักษาประตูของด้านอาจารย์นนท์ ยืนเกาจมูกสักพักครับรอผู้เล่นกล้วยแข็งมาไล่ เตะย่าเล่นไปสักหนึ่งทีครับควางยาวๆมาลูกนี้โดนดักไว้ได้บอลจังหวะสองเบอร์เจ็ดของอาจารย์นนท์ดักไว้ได้แล้วสิบสี่เคลียร์ทิ้งเลยครับโอ้โห เปลี่ยนตัวครับของด้านกล้วยแข็งครับ เจ้าหมายเลขสิบสี่ออกครับ จังหวะเปลี่ยนตัวที่รอเพื่อนออกกันนะครับค่อยวิ่งลงครับรอสัญญาณครับจังหวะเปลี่ยนตัวครับ มาใจเย็นๆครับ เดี๋ยวมันจะมีแปดคนแล้วจะไม่ได้ประตูนะครับ ฟรีคิกของอาจารย์นนท์ครับโดยทางด้านพี่บอลครับ ยืนเท้าเซลเล็งเหลี่ยมอยู่ครับ กำแพงสามคน ปั่นโค้งลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ผู้ยิงสวยเหลือเกินครับหมดสิทธิ์ครับผู้ที่แบบว่าจะเซฟครับ หนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับทางด้านอาจารย์นนท์ โอ้ยังงัดฟอร์มเก่งเมื่อนัดที่แล้วมาได้หรือเปล่าครับทางด้านกล้วยแข็ง ให้มาไม่ดีครับโอ้โหหันไปมองคอนเพื่อนแล้วหลุดมาแล้วไข่ตั้งป้อมยิงด้วยขวาลูกนี้ยังปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ แต่มุกเข้ามาครับอาจารย์นนท์ ให้มาไข่ ไข่ ดึงบอลหลอกแตะลอดลงขามาไข่โดนเคลียร์ทิ้งจังหวะสองเป็นของอาจารย์นนท์ได้ทุ่มเข้ามา ไข่ทุ่มมาบอลบอลพลิกมาสวยครับบอลให้ทะลุมาไม่ผ่านครับโดนสกัดทิ้งขึ้นมาบอลไม่ออกดึงบอลลงมาโดนดักไม่ได้อาจารย์นนท์ดึงมาสวยเอาแล้วหลุดแล้วหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต่ยาวหรือเปล่ายังทัน สิบเอ็ดเจอกับวัดแต่ลอดขามาวัดโอ้โหนิ่งเหลือเกินครับวัด ให้มาบอลบอลจ่ายมาหนุ่มกันไกลยิงลูกนี้โอ้โหเบาไปแล้วยิงอีกทีติดบล็อกครับโอ้โห ไม่ได้ประตูครับ โอกาสเอาชัวร์ครับยิงจังหวะนี้เบาเกินไปครับผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้ ถูกเข้ามาครับอาจารย์นนท์ ยังได้อยู่ในหมายเลขเจ็ดให้มาบอลบอลปั่นปั่นลูกนี้ยังปัดทิ้ง ได้เป็นเตะมุมเป็นลูกทุ่มหรือเปล่าครับ ลูกทุ่มครับ ยังไงครับ เปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลขสิบเอ็ดออกครับแล้วเอาเจ้าอ๋อลงมาแทน
This specialization of Hollanders.
ไข่ไข่ยิงยัดลูกนี้โอ้โหไม่โดนทั้งสองคนครับ โอ้โหนี่ครับตัวชาร์จสองคนไม่โดนสักคนเลยครับอาจารย์นนท์ เปิดมามงเช็ดหมายเลขเก้าถึงแล้วก็ดงลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่ครับเวลานี่ยังเหลืออีกห้านาทีสามสิบวิครับเอาครับยังพอมีโอกาสครับ โอ้ลูกที่สามได้มาเร็วนี่มีลุ้นแน่นอนครับทางด้านกล้วยแข็ง โอ้ต้องชมครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่มงให้หมายเลขเก้าครับและหมายเลขเก้านี่กระโดดข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ เอาครับ ยังพอมีความหวังครับกล้วยแข็ง
Isn't it true? Philosophy is my choice. The person may end up believing.
เปิดยัดมาเอาถึงด้วยครับพลิกหลบมาโอ้โหลูกนี้โดนแซะเล็กน้อยครับ ระวังครับจ่ายยัดมาหมายเลขเก้าดึงบอลหลบ ไม่ฟาวครับเล่นต่อไปเล่นต่อไปครับ เอาแล้วหนุ่มไปเล่นยากหนุ่มยังได้ทุ่มครับอาจารย์นนท์ ทุ่มมาวงสกัด อย่างได้อาจารย์นนท์อ๋อบอลออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของด้านกล้วยแข็ง ทุ่มมาให้หมายเลขยี่สิบเพย์เมเกอร์ ไหลมาที่หมายเลขเจ็ดบราซิลครับคืนไปที่เสาประตู เปิดยาวๆขึ้นหน้ามาใหม่ดีครับบอลออกข้างไป คู่ที่สองนี้เหลืออยู่ประมาณสี่นาทีครับคู่ต่อไปครับบ้านกองมองท้ากับเสือน้อยครับ บ้านกองมองท้าเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเลยครับ โอ้โหยิงลูกนี้ฉีดคานไว้นิดเดียวครับ ยิงหนักเหลือเกินหมายเลขเจ็ดของเรื่องอาจารย์นนท์ บอลออกนอกกรอบครับบอลออกนอกกรอบครับ ถ้าอยู่ในกรอบนี้ไม่สามารถเล่นได้ครับ
Tonight, well, I don't have a problem. There's nothing wrong with me. So if it's not me, it must be you. Or it must be her. Or it must be you. It's not me, it must be you.
เปลี่ยนตัวครับอาจารย์นนท์ครับ เปลี่ยนได้ครึ่งละห้าคนนะครับ เปลี่ยนเกินปรับแพ้เลยครับผมนับอยู่นะครับ โอ้โดนแขนครับเป็นแฮนด์บอล อาจารย์นนท์ได้ทุ่มครับ
Now follow para Sirasana Master find ourselves.
โอ้โหแล้วหนุ่มครับวอลเล่เข้าไปสวยงามเลยครับเป็นห้าประตูต่อสองครับอาจารย์นนท์ หนีห่างอีกหนึ่งลูก
It's not me, it must be you.
พิชิตจาน เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ หนึ่งนาทีครับ